เราชื่อเบสคำสิง พบกับ channel เราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาชีพหลักก็คือเป็นยูทูบเบอร์ ชื่อช่องคำสิง Family Channel แต่อยู่ๆ ก็มีอาชีพเสริมเพิ่มมาอีกหนึ่ง นั่นก็คืออาชีพนักแสดง และนี่ก็เป็นละครเรื่องแรกของเรา ชื่อเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ นี่คือพระเอกคนแรกของเรา ชื่อตงตง ในเรื่องพระเอกก็เป็นตำรวจ ส่วนนางเอกก็เป็นสาวกู้ภัย เบื้องหลังกองถ่ายก็แกล้งกันไป แกล้งกันมา แต่พระเอกอ่ะเขาก็ซื้อโกโก้เลี้ยงทุกคิวเลยนะ จีบปะเนี่ย อะฉากในละครน่ะเหรอ ก็จ้องตากันไป จ้องตากันมา จ้องกันอยู่อย่างนั้นแหละ จนพระเอกอ่ะ ขอเราเป็นแฟนจริงๆไว้แก พอเป็นแฟนกันอยู่ในกองก็เลิกแกล้งกันแล้ว แต่ตัวยังต้องติดกันตลอด เอิ่มแต่โกโก้อะไม่มีแล้วนะ เราฝากทุกคนติดตามละครเรื่องแรกของเราด้วยนะ กู้ภัยหัวใจสู้ ยี่สิบห้า นี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด